สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินหอยงวงช้าง ตัวเนี้ยคือเห็นแบบ youtuber หลายคนเขากินนะคะแพทก็เลยอยากจะลองกินบ้าง ก็เลยมาจัดที่ร้านโอมากาเสะร้านนี้เลยแพทจำได้ว่าเขาอะเป็นหอยที่แพงมากก็เลยแบบไม่เคยกินสักทีแต่แบบตัวหนึ่งแบบหลายพันอะคือหน้าตาน้องเขาจะแบบเหมือนงวงช้างเลยที่การทำเขาก็คือจะเอาไปลวกผ่านน้ำร้อนนะคะแล้วก็เอามาหั่นให้กินเป็นแบบซาชิมิ คือตัวน้องเขาเวลาผ่านน้ำร้อนนะเขาจะมีความแบบกรึบๆนะคะ กินกับโชยุคืออร่อยเลย รสชาติเขาจะมีความหวานๆนะคะ แล้วก็ตัดกับเค็มๆของโชยุ แล้วก็จะมีกลิ่นความคาวแบบนิดๆนะคะ ตัวแพทอะชอบเลยนะ ชอบ texture เขามาก ต่อไปก็มาถึงพวกคำซูชินะคะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกค่ะ มีความแบบหวานมาก ลืมพูดคำประจำเลยค่ะ ให้ทายว่าคอร์สนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ต่อไปก็จะเป็นคำปลาหลากหลายชนิดนะคะ อร่อยทุกตัวจำชื่อไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าเนื้อเขามีความแบบหวานฉ่ำแทบจะทุกตัวเลยนะ ส่วนอันนี้เป็นมะนาวญี่ปุ่นค่ะที่ถ่ายมาเพราะว่ามันแพงลูกละแบบร้อยกว่าบาทเวอร์ไปป้าลูกเล็กนิดเดียวจะเป็นปลาญี่ปุ่นย่างนะคะ บีบกับมะนาวมะนาวอันนั้นแหละค่ะ ที่แบบแพงๆแล้วก็กินกับหัวไชเท้าคืออร่อยมากปลาแบบดีมากคำกุ้งร้านนี้ก็อร่อยค่ะด้านบนมีมัน อันต่อไป